สวัสดีครับผม
ตกแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
เป็น เป็นมาไหนครับจังมาเจอโอเคดี โอเคดีนี่เขาเขากิน แล้วเป็นอะไรครับ
กาที่แรกนั้นเอ่อมีคนแนะนำมาค่ะน้องที่หุ่นจักรนะคะเพื่อนแนะนำมา
ครับ
กินยาอย่างก็บดีค่ะยาตามท้องตลาดนะซื้อมากินที่เขาว่าดีๆดี
บอ ครับ
แต่ละอย่างโคตรละสองสามพันนะบอดีเลยเพราะว่าเอ่อมีปัญหาเรื่อง
ครับ
มดลูกโตเนาะเป็นเนื้องอก
ครับ ครับ
แล้วเวลาพูดได้เนาะเวลามีรอบเดือนนะ
ครับได้ครับ
จะมีเลือดออกมาเยอะแบบเยอะมากอะนะจนจนซีดจนได้ไปเข้าเลือดเข้าอย่างนะคะ
ครับผม โอ้ ครับ
จ้ะแล้วก็มีน้องเพิ่นแนะนำ
ครับ
น้องที่รู้จักกันนะนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นแนะนำว่าเอ้ยลองกินตัวนี้เบิ่งเด้อนะคะ
ครับผม ครับ
กินแค่กระปุกนึงก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะจากที่แบบว่าเวลารอบเดือนเข้ามาแห้งๆเจ็บท้องนอนอยู่สามสี่มื้อนะคะ
ครับ ครับผม
มันกะบ่เจ็บกับความเจ็บก็ทุเลาลงทุเลาลงแบบสมมติว่าความปวดระดับร้อยนี่ก็เหลือประมาณสามสิบ
ไม่เจ็บ ครับ ครับ โอ
โมเมนต์ว่ามันเสียอันนั้นเลยนะเหลือประมาณสามสิบแล้วก็เวลาเรามีรอบเดือนมาเนี่ยก็คล้ายๆมันขับขับ
้ ครับครับ ครับ
ขับเลือดเสียเราออกมาหมดแล้วทีนี้มันก็แบบว่า
ครับ
มันก็เหลือเป็นประจำเดือนปกติ
ครับ
มาไม่มาไม่มากเป็นปกติ
ครับ ครับ
นะคะ ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นเยอะ
ครับ ตอนนี้พี่ทานไปกี่กระปุกแล้วครับ
ประมาณตอนนี้ประมาณสี่ห้าปุ๊กได้ค่ะ
สี่ห้ากระปุกนะครับ
ใช่
แปลว่าทาน กระปุกนึงทานทานได้นานมาเป็นเดือนแล้วบ่ครับ
เดือนค่ะเดือน
วันทานวันละกี่แคปซูลครับผม
วันละแคปซูลที่แรก
วันละแคปซูลเองเนาะ
แมนกินวันละแคปซูลที่แรกก็สองแล้วก็ลองมา
<laughs> อ๋อครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นนะครับผลตรวจล่าสุดเดือนไหนครับพี่
ก็ล่าสุดก็ประมาณเดี๋ยวนะพฤษพฤษภาไอเดือนเมื่อกี้เดือนอย่างตุลาบอก
ครับผมตุลา
เออตุลานะคะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นเนื้องอกมันประมาณแปดเก้าเซนเนี่ยแหละค่ะประมาณเนี้ย
แปดเก้าเซนครับ
แล้วทีนี้ไปตรวจไปอัลตราซาวด์เบิ่งกะจะไปเก็บแผ่นอันนั้นไว้ใส่ละ
ครับ
เหลืออยู่สี่เซนค่ะ
เหลือสี่เซนนะครับเนาะ
แมน
แต่ว่าท้องท้องก็ยุบลงอยู่เนาะ
ใช่ค่ะยุบลงยุบลงแล้วก็อาการอาการที่ว่าเวลาเขาเป็นรอบเดือนมันก็เจ็บน้อยลงดีขึ้น
เจ็บน้อยลงครับดีขึ้นครับ แต่ว่ายุบยุบลงเยอะอยู่
ขนาดว่าบ่ได้กินต่อเนื่องได้ค่ะนี่แบบมื้อกินแน่มื้อยังแน่ย้อนย้อนหยังย้อนย้อนซักจ้า
ครับเนาะ <laughs> ห่างๆเนาะครับเนาะ
ค่ะขนาดนั้นก็ยังว่าโอ้ก็เลยว่ามันมีผลแบบ
อ่า
จังไหนเขาว่าอย่างไรนะมันไม่เหมือนแบบมันมีผลระยะยาวนะมันไม่ใช่ว่ามันเราหยุดกินแล้วมันมันมันจะมันจะเจ็บอะนะ
ครับ มันจะขึ้น ครับมันจะ
มันก็ธรรมดา
ครับ
ค่ะแม่ยังบอกว่าฝนนั้นแต่ก่อนนี่กินยาอันยังบอกกินยาเนี่ยแบบนอนอยู่สามมื้อสามสี่มื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนอนอย่างเดียว
โอ้ครับ แต่ว่ามา
อันนี้นั่นลุกทำงานได้ปกติเหมือนผู้หญิงเป็นรอบเดือนทั่วๆไป
เจอ แต่ว่าทานโอเคดีเนี่ยถือว่าโอเคนะครับเนาะดีอยู่เนาะ
ค่ะดีค่ะดีทุกตัวนี้แหละค่ะ
ครับ
ดีดีดี
<laughs> ครับ
ดีเกินราคา
<laughs> เป็นไรครับ
ใช่
มีอะไรถามอีกไหม โอเค ผมเอานี่มาฝากหนึ่งกระปุกครับผม
ค่ะ
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับที่เป็นวิทยาทานครับ
ค่ะ ว่าให้บอกคนต่ออยู่นะคะบอกคนต่อว่าเอ๊ะจังใดไม่ได้ดีก็เลยบอกทานยาตัวนี้แหละค่ะไอ้น้ำฝนแนะนำก็เลยว่าสิล่ะมันดีขึ้นได้ก็เลยว่าเป็นสมุนไพรค่ะนะหนูว่าเคยไปลองแบบแพงๆที่เขาว่าดีดีนะไม่ได้ดีแต่
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ก็เลยมันถึกตัวนี้ค่ะนะค่ะขอบคุณหลาย
ครับ ครับผม โอเคโอเคครับผมครับผมครับ
ๆค่ะ